สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างโรเบเต้กาลิมานจากฝั่ง Space Marine สู้กับ The Swarmlord นะผมว่า ถ้า 2 ตัวนี้เนี่ย ซัดกันตรงๆ ไม่เอา buff อื่นๆ ของเพื่อนมาร่วมวงนะฮะ ใครจะอยู่ใครจะไปครับผมกาลิมานจะฆ่า Swarmlord ได้ไหม หรือกาลิมานจะโดน Swarmlord เสียบพุงแตก แล้วใช้อาวุธอะไรสู้ดี วันนี้เรามาสรุปให้ฟังครับ อ่ะ ขอเริ่มจากผู้ท้าชิงก่อนครับ The Swarmlord นะผม ท้าชิงคือคุณตีก่อนโอเคไหมคุณวิ่งไปใส่เขาคุณชาร์จใส่เขาแล้วตีเขาเนี่ยฮะ Swarmlord มีอะไรน่าสนใจบ้าง อาวุธครับ Bone Saber ครับผม Attack 8 Weapon Skill 2บวก Strength 9 AP -2 และ Damage 3 ครับ การที่ Attack 8 เนี่ย มันแปลว่า ถ้าเกิดเข้าหมด 24 damage กาลิมานตายแน่นอนนะผม แต่ของจริงไม่ขนาดนั้นหรอก เพราะว่าตัวของ Weapon Skill ครับ2บวกเนี่ย ผมมีตารางให้นะ อันนี้ทำ Excel เองก็เรียกว่าอ่วมเหมือนกันฮะ Excel เนี่ย มันเป็นอาวุธของแต่ละคนครับผม อ่ะ อันนี้คือ Bone Saber ของ Swarmlord นะครับจำนวนการตีครับ 8 ครั้ง ดังนั้นเนี่ย ถ้าอิงจาก Weapon Skill 2บวก โอกาสตีโดนอยู่ที่ประมาณ 7 ครั้งครับ อาจจะ 6 ครั้งหรือ 8 ครั้งเลยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะประมาณ 7 ครั้งผมตีกลางๆนะฮะ ตารางนี้คิดในแง่ดีนะ คือฝ่ายโจมตีค่อนข้างได้เปรียบนะครับ อ่ะ7ครั้ง 7 ครั้งแล้วมี skill อะไรบ้างครับ อาวุธของ Swarmlord มี Twin Link ครับผม เมื่อโจมตีแล้ว hit แล้ว to wound เนี่ย มันจะ reroll ได้ถ้าเกิดว่า to wound ไม่ติด อ่ะ แล้ว damage ล่ะ ด้วยความที่อาวุธของ Swarmlord ครับ Bone Saber เนี่ยมัน Strength 9ซึ่งเท่ากับกล่องกาลิมานพอดีเลย ถ้าเกิดโจมตีโดน 7 ครั้ง แล้วคุณเช็ค to wound ทั้ง 7 ครั้งเนี่ย มันจะติดอยู่ที่ประมาณ 5 ครั้ง ประมาณ 4-5 ครั้งครับ แบบเข้าโดยทำปกตินะคือเช็ค to wound เข้าอ่ะ ทอยเอา4บวกครับ ก็คือ 7 ครั้งเนี่ยจะเข้าวัน 4 ครั้งแล้วกัน ขอ 4 7หาร2เหลือ 4 ครับผม 4 ครั้งนี่คือ damage เข้า ถ้าเกิดเข้าหมด มันก็ 4 32 ก็ตายแหละ แต่เดี๋ยวก่อน มันมี Twin Link อยู่ถูกป่ะ ไอ้ 3 ครั้งที่ไม่เข้าเนี่ย ขออนุญาตทอยใหม่ 3 อันเนี่ย อีกที่มัน to wound พลาดไปเนี่ย โอกาสออก 4 บวกเนี่ยมันคือ 1 ครั้งครึ่งก็ตีเป็น 2 ครับ แปลว่า Swarmlord ตีกาลิมาเนี่ย to wound ปกติเข้า 4 ครั้ง แล้วก็ได้จากเรื่องของ Twin Link อีก 2 ครั้งเป็น 6 ครั้งครับผม เอาดาบกระดูกเนี่ยฟาดกาลิมาน 6 ครั้งด้วยกันฮะ 6 38 ตายไหม ก็น่าจะตาย แต่เดี๋ยวก่อนกาลิมานมี save ครับผม ซึ่ง save กาลิมานนี่คือ 2 บวก แล้ว AP ของ Bone Saber คือ -2 ดังนั้นเนี่ย จะใช้ save วิ่งธรรมดาหรือ Invul Save ก็ 4 เท่ากันฮะ โอกาสที่จะทอยออก 4 เพื่อ save เนี่ยคือ 0.5 50%แปลว่าถ้า Swarmlord วิ่งเข้าไปฟันกาลิมาน โจมตีเข้าทั้งหมด 6 ครั้ง แต่โดน save ไปได้ 3 ครั้ง นั่นก็คือ 3คูณ3 damage รวมได้ที่9 damage นะผม Guilliman จะรอดแบบฉิวเฉียด เหลือเลือด1พอดีฮะ เสียวๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดโชคร้ายทอย save ไม่ได้ก็ตายเหมือนกันครับผม ค่อนข้างเสี่ยงตายพอสมควรฮะ โอกาสที่ Guilliman จะตายนี่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดทอย save ไม่ดีคือตายเลย ถ้าทอย save ดีคือรอดแบบเลือดปริ่มนั่นเองครับผม เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเลือดปริ่มขนาดนั้นนี่Tyranid วิ่งมาทั้งฝูงก็ซ้ำได้อยู่แล้วล่ะ เรื่องปกติอ่ะ อันนี้คือ Swarmlord ตี Guilliman นะครับ รอดและ Guilliman สวนกลับล่ะ วิ่งเข้ามาปุ๊บ โอ้ย Guilliman โดนฟันไปเลือดเหลือหนึ่ง Guilliman สวนกลับบ้างครับ ใช้อะไรดีระหว่าง Hand of Dominion กับ Imperial Sword ขอเริ่มที่ Imperial Sword ก่อน Imperial Sword เนี่ยโจมตี 14 ครั้งครับ Weapon Skill 2 ดังนั้นเนี่ย 14 โอกาสฟันโดนอยู่ที่ 12 ครั้งครับ และมี skill มีชื่อว่า Devastating Wound ครับผม มันคือถ้าทอย to hit ออก 6 อ่ะ จะเป็น Mortal Wound แล้วดาบเล่มนี้เนี่ย มัน damage 2ครับผมทำ damage ได้แค่ไหนบ้าง แม้ว่า Imperial Sword จะโจมตีเยอะมากคือ 14 ครั้งแต่ Strength แค่ 8 ซึ่งอีเจ้า Swarmlord เนี่ย มัน toughness 10ครับผม แปลว่าคุณจะต้องทอย to wound ที่ 5 บวก to ที่ 5 บวกเนี่ยโจมตี 12 ครั้งจะติดอยู่ที่ไม่ถึง 12 ครั้งอ่ะ มันจะต่ำกว่า มันจะเข้าประมาณ 4 ครั้ง ก็คือ 0.33%ก็คือ 12 ครั้งเนี่ย เข้า 4 ครั้งครับ สมมุติว่าไอ้ 4 ครั้งเนี่ยออก 6 2 ลูก แปลว่าคุณจะได้ Mortal Wound เนี่ย 4 damage Mortal Wound ดียังไง Swarmlord มี in ออกเสียงยาก invulnerable save ครับผม ที่ 4 บวกดังนั้น Mortal Wound 2 ลูกถูกไหม ก็คือ 4 damage เข้าไปเลยปั้ง 4 damage แต่ไออีก 2 ลูกเนี่ย มันต้องวัดใจกับ invul save 4 บวก ซึ่ง ถ้าเกิดคิดกันตามจริงคือ 4 บวกเนี่ย มันโอกาสติดครึ่งครึ่ง ก็คือเข้า 1 ลูกอีก2 damage เป็น6 damage นะผม ถ้า Guilliman ตี Swarmlord ด้วย Imperial Sword ครับ ไม่ตาย ไม่ตายแน่ๆครับผม ติดทั้งเรื่องของ To Wound ติดทั้งเรื่อง Invul Save เอ้าบางคนสงสัยแล้วทำไมไม่ใช้ Saving ธรรมดาล่ะทำไมต้องใช้ Invul Save ด้วย คือดาบ Imperial Sword นะครับ มันมีเจาะเกราะ AP เนี่ย-3ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใช้ Saving ธรรมดา มันจะ save ยากกว่าผม ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็น Swarmlord เจอ Guilliman วิ่งมาฟันเนี่ย จงใช้ Invul Save ครับ อย่างน้อยที่สุดไอ้ที่ Mortal Wound save ไม่ได้ ไอ้ที่เป็น damage ปกติยัง save ได้นะครับ6 damage ไม่พอฆ่า Swarmlord นะผม น้อยเกินไป แบบนี้ Guilliman ก็แย่สิ ใช่ครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันมีอีกค่านะครับ ชื่อว่า Hand of Dominion ครับผม เป็นมือ Guilliman อันใหญ่อ่ะ อันนี้เนี่ยโจมตี 7 ครั้ง Weapon Skill 2 บวก To Wound ก็คือ Strength เนี่ย 14 เจาะเกราะ 4 ความเสียหาย 4 เนื่องจาก Weapon Skill เรา 2 บวกถูกไหม7 ครั้งในโอกาส ทอยออกมา ขอแค่ไม่ออกหนึ่งอ่ะ โดนแน่ๆ ก็ตีว่าโดนไป 6 ครั้งแล้วกัน ถ้าเกิดโชคร้ายก็ 5 ครั้งว่ากันไปฮะ อันนี้ผมคำนวณจาก Excel นะ ตัวเลขอาจจะแบบปรับเปลี่ยนได้ตามดวงของคุณ อ่ะ สมมติเข้า 6 ครั้ง มี skill อะไรบ้าง Lethal Hit ครับ ถ้า Hand of Dominion ทอย to hit ออก 6 to wound ผ่านเลยเข้าเลยฮะ ก็จากที่คำนวณมาเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้ Lethal Hit เนี่ย ทอยเต๋า7ลูก โอกาสติด Lethal Hit ประมาณ 1-2 ลูกครับ ซึ่งไอ้4ลูกที่เหลือเนี่ย ต้องไปทอยเช็ค to wound กันต่อ แต่ด้วยความที่strength ของ Hand of Dominion เนี่ย มัน 14 เว้ย แปลว่าเช็ค to wound กับเกราะ 10 เนี่ย 3 บวก ไม่ยากนะ ก็แปลง่ายๆ คือโอกาสที่คุณใช้ Hand of Dominion ตีไปเนี่ย เช็ค to wound อีก 4 เนี่ย เข้าแบบประมาณ 3 ลูกครับผม หรือพูดง่ายๆคือ ถ้าเกิดใช้ Hand of Dominion ตีไปฮะ คุณจะตีเข้าตัวของ Swarmlord ประมาณ 5 ครั้ง ครั้งละ 4 damage นะผม ว้าว แล้ว save ได้ไหม save ปกติยากครับ เพราะว่าไอ Hand of Dominion เนี่ย มันเจาะเกราะ AP -4 ดังนั้น save 2บวก-4ไป ก็คือต้องใช้ 6 ครับ ยากมาก Swarmlord ต้องใช้เป็น Invul Save มาช่วยครับผม ซึ่ง ถามว่า save ไหวไหมอ่ะโจมตี 5 ครั้ง ครั้งละ 4 ถ้าตีว่าครึ่งครึ่ง ปัดขึ้นนะ ปัดขึ้นก็คือ 5 ลูก save ได้ 2 เข้า 3 3 4 12 Swarmlord ตายในชุดเดียวครับผม นี่คือถ้าเกิดโชคร้ายนะฮะ แต่ถ้าเกิดโชคดีหน่อย ทอย 5 ลูก save ได้ 3 แปลว่าโดน 2 ครั้ง ครั้งละ 4 damage เป็น 8ครับผม ก็ปางตายเช่นกันนะครับ อันนี้คือเราพูดกันในกรณีที่ไม่เอา Oath of Moment มาเกี่ยวข้องเนี่ยนะ ซึ่งแค่นั้นก็เสียวว่าไปนะครับ แค่เอาตีสดๆเนี่ย ถ้าเอา Oath of Moment มาเกี่ยวข้องด้วยก็น่าทำให้Guillimanสู้ง่ายกว่านี้ครับผม เพราะว่ามัน reroll hit roll กับ reroll wound roll ได้ แต่ก็นั่นแหละ เราเอาแบบนั้นก็ดูจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะนี่คือการเทียบแบบ stat ชน stat อะไม่อยากเอาไอ้ตรง Oath of Moment มาเทียบ แต่ถ้าเกิดไม่เทียบเลย Guilliman ใช้กำปั้น Hand of Dominion ทุบ Swarmlord เนี่ย ก็แตกนะ โอกาสแตกสูงอยู่เด้ ไม่ใช่ว่าจะรอดง่ายๆนะครับ อ้าว แล้ว Emperor Sword ล่ะ เราจะแซวกันทุกงวดเลยใช่ไหมเนี่ย คือ Emperor Sword นะครับ มันตี Swarmlord ได้ไม่ดีเนื่องจากว่า strength มันน้อยแค่ 8 มันทำให้การตีเนี่ยต้องลุ้น To Wound แล้วติด Devastating Wound ครับ ทอย 6 คีแล้วเอา Mortal Wound ยิงใส่หน้า Swarmlord ซึ่งผมดูแล้วมันจะดีก็ต่อเมื่อคุณใช้ Oath of Moment ร่วมด้วยในการคำนวณครับผม แบบ เฮ้ย คุณล็อกเป้า Swarmlord ไว้เอา Emperor Sword ตี Oath of Moment ครับ อันไหนไม่ออก 6 ผมทอยให้มันให้ลุ้นให้มันติด 6 ให้หมดครับผม แปลว่าถ้าเกิดคุณออก 6 สัก 5 ลูกก็ Invul Save เอาไม่อยู่ครับ ทะลุตายแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี Oath of Moment หรือคุณไม่ล็อกเป้ามันไว้ คุณใช้ Hand of Dominion ทุบดีกว่าครับ strength ที่สูงเนี่ย มันทำให้เข้าสู่To wound แล้วไปทอยเช็ค saving เลย มันง่ายกว่าเยอะครับ strength มันเยอะ แต่นั่นแหละ Invul 4บวกก็มีโอกาสที่คุณจะทุบแล้ว ดวงซวยเขาทอยออกมา 4 4 4 ลูกครับผมเข้าไป4 damage ก็ได้เช่นกันครับ อันนี้แล้วแต่ดวงนะ แต่ถ้าถามกันตรงๆว่า 2 คนนี้ตีกันใครได้เปรียบคำตอบนะครับ Guilliman เพราะอย่าลืมว่า Guilliman มีท่าที่เรียกว่าตายแล้วฟื้นได้ด้วย ตายแล้วลุ้นว่าจะฟื้นหรือเปล่า ซึ่งถ้าเอานั้นมาคิดคำนวณด้วยนี่ Guilliman ค่อนข้างได้เปรียบ แต่นั่นแหละครับ ตัวของ Games Workshop เนี่ย ไม่ยอมบอกเรื่องของแต้มมา ทุกตัวบอก status ทั้งหมดเลยเนี่ย เราเทียบกันอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยแต้ม Guilliman แต้ม Swarmlord เท่ากันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่มีแต้มมาเกี่ยวข้อง ก็อย่างที่บอกในคลิปนี้คือ Guilliman กิน Swarmlord ครับ แต่ไม่ได้ด้วยดาบ Emperor นะ ด้วย Hand of Dominion จ้า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วกับการเปรียบเทียบ2คนนี้สู้กันนะครับ ถูกใจหรืออยากถามอะไรได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ส่วน Excel ยังไม่แจกทำไมไม่แจก ยังไม่เสร็จ มันมีตัวเลขเยอะมาก เดี๋ยวไว้ผมใช้ให้มันคล่องปรับปรุงอะไรที่ดีก่อน มีโอกาสจะเอามาแจกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ brother.